ห้า เหตุผลที่คุณควรทำประกันสะสมทรัพย์ในยุคหลังโควิด สิบเก้า นะคะ หลังจากโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนก็อาจจะได้รับผลกระทบกันใช่ไหมคะ และก็เริ่มมองหาแล้วนะคะว่าอะไรจะมารองรับความเสี่ยงและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต ประกันสะสมทรัพย์จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เรานะคะควรให้ความสนใจนะคะ ว่ามันมีอะไรมั่ง หนึ่งก็คือว่าช่วยทำให้ชีวิตเรามั่นคงนั่นเองนะคะ เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงทางด้านการเงินที่ดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นการสร้างหลักประกันให้กับชีวิตเราด้วยนะคะ แล้วก็ยังสร้างวินัยในการออมของเรานั่นเองนะคะ สองก็คือว่าช่วยให้ได้รับผลตอบแทนและก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ เพิ่มสูงขึ้นทุกปีเลยนะคะแล้วเรานะคะก็ต้องเรียนรู้สิทธิต่างๆในเรื่องการลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนค่าใช้จ่ายจากตรงนั้นนะคะ มาเป็นเงินออมเงินเก็บเราในอนาคตนั่นเองนะคะ สามก็คือว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงที่ต่ำแต่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะมีเงินเดือนกันไม่มากนะคะ ทำงานยังไม่ได้รับเงินเดือนเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ การลงทุนกับประกันสะสมทรัพย์นะคะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่ มีความเสี่ยงที่ต่ำนะคะ แต่ว่าเราได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าในอนาคตนั่นเองนะคะ ดีกว่าจะปล่อยเงินไว้เฉยๆนั่นเองนะคะ สี่ก็คือว่า เป็นเงินนะคะ เอาไว้ให้คนข้างหลังได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าประกันสะสมทรัพย์นะคะ มาพร้อมกับความคุ้มครองชีวิตนั่นเองนะคะ หากผู้เอาประกันนะคะเสียชีวิตลงนะคะ เงินก้อนนี้นะคะ ก็จะส่งมอบให้กับครอบครัวและก็ผู้รับผลประโยชน์นั่นเองนะคะ ห้าก็คือว่าสามารถใช้เป็นเงินยามฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ การที่เราทำประกันชีวิตนะคะ เรานะคะก็สามารถที่จะกู้เงินจากกรมธรรม์ได้หรือว่าเวนคืนได้ในกรณีนะคะที่เรานะคะขาดสภาพคล่องไม่สามารถที่จะพึ่งพาใครได้นะคะ ประกันชีวิตก็จะสามารถช่วยคุณได้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือว่า ห้า เหตุผลที่คุณควรทำประกันสะสมทรัพย์นะคะ ในยุคหลังโควิด สิบเก้า ค่ะ